สวัสดี
สวัสดีครับ พวกเราวงแมคอินทอชครับ
กลับมาเถิดวันวานวันวานผ่านพ้นไป
เหมียว
แมคอินทอชเนี่ยเริ่มต้นมาจากการที่ เราเรียนหนังสือเป็นแบบ อยู่ในสถาบันเดียวกัน แล้วก็ตอนนั้น ก็ไปรวบรวมเพื่อนๆ ก็ไปตามต้น นะฮะตามนิด แล้วก็เป๋ง แล้วก็ต้นก็ไปตามหมู หมูก็ตามปิ้น
วันวานซาบซึ้งใจ วันซาบซึ้งใจ
คือตอนนั้นมันเด็กๆเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันคือ เราอยากแบบว่าพัฒนาวงการดนตรีให้วัยรุ่นไทยได้ฟังเพลงไทย เราก็เลยสนุกอะไรมันก็สนุกไปหมด
รักกันมาอย่างไร จะรักกันตลอดไป ไม่แปรผัน
ครับก็สนุกนะครับ ได้มีโอกาสไปแสดงภาพยนตร์ ช่วงนั้นก็ ค่อนข้างจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ จากการแสดงนะครับ
ขณะที่เพื่อนๆรุ่นเดียวกันเขาเรียนหนังสือ พวกเราเรียนหนังสือด้วยแล้วได้ไปเที่ยวด้วย ได้เล่นดนตรีด้วย ถือว่าสนุกฮะในช่วงนั้น
ครับก็สนุกเวลาที่ได้เล่นดนตรีแล้วก็ได้ไปตามที่ต่างๆนะครับ
กลับมาเถิดวันวานวันวานนานแสนไกล วันวานที่แสนไกล
พวกเราก็เป็น เขาเรียกอะไรเป็นสื่อทางเสียงเพลง อีกบทเพลงหนึ่งอะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็เป็นตำนานฮะตอนนี้
กลับมาเถิดวันวานวันวานที่อาลัย กลับมาเถิดวันวานวันวาน